ในโลกยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราอีกต่อไป แต่คือการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่เชื่อมโยงผู้เรียนกับความรู้ผ่านสื่อและแอปพลิเคชันที่ทันสมัย การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของครูยุคใหม่ จึงต้องบูรณาการสื่อเทคโนโลยีดิจิตอลและแอปพลิเคชันอย่างสร้างสรรค์เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ให้แก่ผู้เรียน เช่นการใช้ Google Classroom เพื่อจัดส่งและติดตามงาน การใช้วงล้อสุ่มเพื่อกระตุ้นความสนุกในการเรียนรู้ การใช้Plickers เพื่อทดสอบความรู้และตรวจสอบความถูกต้องได้ในทันที นอกจากแอปพลิเคชันต่างๆ แล้ว ครูยังสามารถใช้สื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียนได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้หลักการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้คิดวิเคราะห์สร้างผลงานและพัฒนาทักษะดิจิทัลควบคู่กันไป เพราะการเรียนรู้ในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสอนให้รู้ แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ รักการเรียนรู้ด้วยตนเอง และครูคือผู้ออกแบบประสบการณ์เหล่านั้นด้วยหัวใจและด้วยเทคโนโลยี บูรณาการเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์สู่ห้องเรียนแห่งอนาคต